เด้อพี่น้องตำซั่วตำมั่ว <laughs> ตามสไตล์ที่มีอีหลีล่ะพี่น้องเนาะ มาว่าซั่นอันนี้ก็จะเป็นไก่ยอฮอทดอกนะคะ ผักอันนี้สายบัว หน่อไม้นะคะ ที่เราอัดสูญญากาศไว้ต้มนะคะมากิน มาเด้อพี่น้องแซ่บๆบัดนี้ ข้าวเหนียว สิบบาทไก่ยอ หิวมากกินข้าวฮองท้องไปก่อนพี่น้อง ตำกินปุกลุกไปเล็ก ปรุงตามชอบก็พี่น้องข่อยจะกินเผ็ดบ่ค่อยได้ก็จะเอาตามรสชอบที่เจ้าของมักแต่ละบ้านแต่ละซองเนาะพี่น้องเนาะ สิไปเฮ็ดเผ็ดแดงปรือเพิ่นเจ้าของเฮ็ดกินบ่ได้ก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง <laughs> กินบ่แซ่บบ่นัวจักสิเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเนาะก็กินแซ่บกินนัวตามสไตล์เราเนาะพี่น้อง เส้นขนมจีน เหนียวดีดี อืม หน่อไม้ เฮ็ดสิ่งไว้ ของเราเองเฮ็ดเอง อ่อนพี่น้องแซ่บ ใส่มือเปิบมันค่อยแซ่บ <laughs> อืม สุบซับสุบซับ กินหลายๆคนก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง อืมกรอบ กรอบมาก พันเลย อือหือ ซื้อเพิ่นมา สิบบาทได้หลายอยู่ปอกพร้อม เรียบร้อย ใส่บัวพันเลย อือหือ อือหือ กรอบ ใหญ่โพด <laughs> ว่าสิห่อ อืม อืม ซื้อปลาดุกมา เพิ่นดิ้น หิวๆมาแซ่บแซ่บพี่น้อง เนาะ คันบ่หิวข้อยบ่เฮ็ดกินเดะแต่ว่าเรื่องขนมจีนน่ะกินได้ตลอดอยู่แล้วนะ แต่คันมันหิวมาเนี่ยโอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บนะ <laughs> เนาะขนมจีนกินบ่เคยเบื่ออยู่แล้ว อื้อหือ อาหารไทยเรานี่มันหลากหลายรสชาติอีหลีพี่น้อง อยู่ที่ครัวแต่ละบ้านละช่องเนาะจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อืม หน่อไม้เราเองมันอ่อน แซ่บ สองมือ <laughs> เซ้าซ้ายเซ้าขวา แซ่บคือเก่า อืม อืม สุดยอด ด้วยน้ำส้มตำหางหน่อไม้ก็แซ่บเด้พี่น้อง อือหือ หยิบตอนพริกออกย่านเผ็ด <laughs> เจ้าของกินเพราะซิดๆซ่าๆแซ่บๆนะ อืม สัดเกลือแล้วพี่น้อง เสียวเส้นลงใส่อีก เส้นอยู่เพีย <laughs> นะคะ จะกินต่อขอบคุณที่เข้ารับชมจ้าพี่น้องจ้า